อ่านี่เราเอาความจริงกันก็คือความที่ถ้าใครปลูกแล้วก็อย่าเพิกถอดใจ
โอ้
หรือ
ไม่ไม่
ไม่เสียหาย
ไม่เสียหายครับไม่เสียหายครับ
แต่แต่ว่าเวลามาดูมันไม่สวยเลย
เนี่ยครับดูดูที่ล้มเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ล้มก็ตรงนะครับ ไม่ไม่ไม่ตรงนะครับ
อ่าลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เรายังอยู่สวนของที่บ้านทรายขาวอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์เราจะมาดูเจาะลึกเรื่องของไผ่เก้าดาวโคลัมเบียเก้าดาวโคลัมเบียอันนี้คุณวิทย์นะครับคุณวิทย์นะครับ
ครับครับผม สวัสดีครับ
อ่าแนะนำหน่อยว่าเก้าดาวโคลัมเบียตรงเนี้ยนะครับ อายุโดยประมาณเท่าไหร่และมีจำนวนยังไง
อายุ หกปีย่างเจ็ดปีแล้วครับ
หกปีย่างเจ็ดปีนะครับ อันนี้ที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยเขาหกเจ็ดปีเนี่ยเท่าที่มองโดยโดยดูภาพรวมเนี่ยนะครับลำตรงดี
ตรงครับตรงตรงครับ
นะครับ ตรงดีแล้วก็ไม่ใหญ่เกิน
ใช่
แล้วก็หนอดกนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับ
นอดกดกมาก ดกมากเน่นเลยครับ
อ่าดกมากแน่นกอห่างๆกอเปิดๆอันนี้มาจากเมล็ดด้วย
ไผ่เมล็ดครับไผ่เมล็ดตัวนี้
อันนี้ไผ่มาจากเมล็ดนะครับแต่
ความเสถียรร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าคือย่ายอายุยืนยาว
ใช่อายุยืนยาวแล้วก็ความผิดแปลกไม่มีเลยแทบจะไม่มีเลยร้อยกอเหมือนกันเกือบร้อยกอเลยครับพูดง่าย
อ่า อ่าแต่ทีนี้ทีนี้ที่เราเห็นก็คือการที่เขามี อ่า อันนี้ลอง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 แนะนำหน่อยครับ หรือว่าพูดให้ฟังหน่อยครับ
ๆอ่า คือมันค่อนข้างจะพื้นที่ตรงนี้เป็นดินทรายด้วยครับแล้วมันค่อนข้างจะดินทรายร่วน แล้วก็ไผ่มันค่อนข้างจะล้มอะครับ เพราะเมื่อมันมีการโตที่รวดเร็วเพราะภาคใต้เนี่ย
กอมันเปิด อ่า
อ่ามีฝนที่ชุก
อ่า
เมื่อฝนฝนชุก มันทำให้ไผ่จะไปหนักอยู่ที่ใบไผ่ที่ปลาย แต่ไผ่ตัวนี้เป็นไผ่กอเปิดนะครับไผ่ไผ่กอเปิด
อ๋อ
เงาจะค่อนข้างจะอยู่ผิวดินไม่ไม่ไม่ฝังตัวในดินลึก
อ่า
ทำให้เมื่อเจอน้ำฝนเยอะๆครับ มันจะล้มครับ มันจะล้ม
อืมอืมหาให้
ใช่ใช่มัน มันถามว่าล้มแล้วลำเสียไหมก็ไม่เสียครับโฟกัสได้เลยครับลำก็ตรงใช้งานได้ครับ
นี่นี่ดู ลำตรงนะครับ
แต่ว่าคือ
อ่าอันนี้ก็
ความสวยงามทางทัศนียภาพจะน้อยลงครับผมว่า
ไม่สวยแค่นั้นเอง อ่า นี่เราเอาความจริงกันก็คือความที่ถ้าใครปลูกแล้วก็อย่าเพิกถอดใจหรือ
โอ้ ไม่ไม่
ไม่เสียหาย
ไม่เสียหายครับไม่เสียหายครับ
แต่แต่ว่าเวลามาดูมันไม่สวยเลย
เนี่ยครับดูดูที่ล้มเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ล้มก็ตรงนะครับ ไม่ไม่ไม่ตรงนะครับ
อ่า
ตรงตรงใช้งานได้ครับ
อ่าแต่
คือพ่อค้าที่มาตัดไม้ตัดอะไรไม่ใช้ใช้ชอบใช่ใช่
ก็อาจจะชอบเลยว่าง่ายดี นะแต่ว่าเวลาเรามองเขาราคาไม่สวย
ใช่คือความสวยงาม
ครับ เรื่องความสวยงามในการจัดการแค่นั้นแหละครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคนะครับ นี่คือเก้าดาวโคลัมเบียรู้สึกจะเยอะด้วย
เยอะครับแปลงนี้ยี่สิบไร่ครับโคลัมเบียเก้าสิบเปอร์เซ็นครับ
โอ้เป็นเก้าดาวโคลัมเบียถ้าส่วนใหญ่อ้าวมองนะครับ
ครับส่วนใหญ่ครับเมื่อก่อน
มองภาพหกเจ็ดปี
เมื่อก่อนราคามันจะถูกมันอ่าโคลัมเบียจะถูกที่สุดครับ
อ๋อเลยลงเยอะหน่อย แต่ว่าก็ผมว่าก็ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะ
ใช่ครับบันไดเก้าดาว
ดูแล้วนะ
ใช้ได้แล้วครับ มีพ่อค้ามาติดต่อซื้อเยอะแล้ว พวกทำซุ้มทำศาลาอะไรพวกนี้ครับ
พวก ซุ้มศาลาแล้วก็อย่างบันได
ใช่ครับบันไดบันได
บันไดนี่เหมาะมากเลยนี่ไซส์นี้นี่นี่หนูหนูมา
อ่าใช่ ตัวตัวตัวบันไดเหมาะมากครับ
เนี่ยเนี่ยประมาณตามเขาเรียกว่า ถ้าไซส์นี้ก็คือภาษาที่ลุงที่โน่นนะเขาเรียกจัมโบ้เนี่ย
สองนิ้ว อ๋อจัมโบ้แล้วก็พวกไปไปไป
จัมโบ้อย่างเงี้ยถ้าจัมโบ้อย่างเงี้ยได้ได้สตังค์นะ อย่างน้อยนะ
ไปเลี้ยงไหม
ออกจากสวนอย่างน้อยก็นะห้าสิบบาท
โอ้สวย
ออกจากสวนนะครับจัมโบ้เนี่ยทำรังทำเนี่ยไซส์อย่างเงี้ย สวยเลยเนี่ยจัมโบ้เออก็ประมาณสองนิ้วครึ่ง
อืม กี่เมตรอะครับใช้เขาใช้ทำบันได
อ่าเขาใช้ที่โน่นเขาจะใช้สูงสุดถึงประมาณหกเมตร
อืมหกเมตรโอ้สบายมากไปตัวนี้ประมาณสิบสิบกว่าเมตรครับ
หกเมตรสูงสุดนะ แต่ว่านานๆเจอแปดเมตรก็มีเหมือนกัน เขาจะขายที่โน่นมันที่โน่นมันถูก
อ๋อครับขั้นเนี้ยครับ
หนึ่ง เป็นขั้นขั้นเขาจะทำเป็นขั้นละห้าสิบบาท
ดูความตรงครับเนี่ย
อ่า
ตรง
ตรงเป๊ะ
เป๊ะ
เนี่ยกำลังทำบันได
หกเมตรได้สบายเลยครับหกเมตรนี้
กำลังทำบันได
ต่อลำ
อ่า แต่มีแปดเมตรก็มี
โอ้มีมีมากสูงกว่านั้น
อ่า
เกือบสิบเมตร
ใช่ เหมาะในการทำบันไดมาก
ใช่นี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 ่ครับนี่นี่ลำนี้นะบันไดผมว่าสวยเลยนี่
ไซส์นี้นะ อ่าดูสิครับนี่ขนาด
นี่นี่ตรงประมาณสิบกว่าเมตรนะครับลำนี้
อ่าดู
กิ่งไม่มีขึ้นขึ้นไปเลย
แม้แต่อูนเอ็นก็ดูดูอยากให้เห็นตรงนี้
นี่
แม้จะอูนเอ็นก็ยังเป๊ะนะครับ คือล้มอะแต่ก็ยังเป๊ะนะอืม ข้อดี โอ้โห นี่มูลค่าน่าดูเลยนี่ ถ้าเราแล้วมันดกนะ
ใช่ใช่ครับก็ผ่านกระบวนการนี้
นี่มูลค่าเยอะมาก ยี่สิบไร่นี่คุณคิดว่าเงินเท่าไหร่เนี่ยแค่แค่ขายเป็นอ่าบางคนก็บอกขายข้าวเปลือกนะไม่เราไม่สีข้าวให้อย่างเงี้ยเฉพาะขายข้าวเปลือกอย่างเดียวก็หลายตังค์แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ